มีอาการลูกดัด ไปสุดแล้วไม่กลับ ค้างเมื่อกี้ไปมากกว่านี้อีกเมื่อกี้หมุนคัดละ ดู
ปกติแกนเพลาตัวนี้ หมุนได้หรือเปล่าครับ
อันนี้คือ สภาพที่ว่ามันเป็นรอย เห็นปะ มันเป็นรอยแบบกัดเศษเหล็กหลุดออกมาเต็มเลยเนี่ย มันก็เลยฝืด ตัวแบริ่งเองอ่ะไม่ฝืดฝืดชิ้นนี้ ก็คือเบ้าของบิ๊กเกียร์แล้วก็ชิ้นนี้ เห็นปะ ชิ้นนี้มันจะเสียบลงไปในบิ๊กเกียร์ คราวนี้ พอมาสวมไปแล้วมันก็เลยฝืด ครับทดสอบเครื่องหมายเลข6676หลังจากทำการซ่อมนะครับปัญหาที่ว่าลูกดัดมันค้างติดฝืดนะครับอันนี้ลองกดตัวเปล่าให้ดูก่อน เดี๋ยวเราจะลองดัดเหล็กขนาด16มิลเส้นนี้ดูนะครับจะดัด90องศา ประมาณนี้ครับผมสามารถมารับเครื่องคืนได้ครับขอบคุณครับ